สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณ Kru Aek เช่นเคยนะครับผมกับการเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียน เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนะครับ ซึ่งการเรียงลำดับจำนวนเนี่ยสามารถเรียงได้สองแบบนั่นนั่นก็คือการเรียงจากน้อยไปหามาก แล้วก็เรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ แต่สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ คุณครูจะให้นักเรียนเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับ คุณครูกำหนดตัวเลขให้ก็คือ สามสิบ ยี่สิบแปด แล้วก็ สามสิบห้า ให้นักเรียนเรียงจากจำนวนที่มีค่าน้อยไปหาจำนวนที่มีค่ามากนะครับ นักเรียนก็สังเกตได้ว่า สาม จำนวนนี้ตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุด คือเลขอะไรครับ ถ้านักเรียน เออบางคนไม่เข้าใจจริงๆ นักเรียนก็สามารถพิจารณาตัวเลขที่อยู่ในหลักสิบของ สามสิบ ก็คือ สาม สอง สาม สาม ตัวนี้อะไรน้อยที่สุด นั่นก็คือ สอง เพราะฉะนั้นแน่นอนครับตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือ ยี่สิบแปด เอาไปแล้วนะครับ ยี่สิบแปด สมมติเรา ยี่สิบแปด ไปแล้ว ตัดออกไป เหลือ สามสิบ กับ สามสิบห้า นักเรียนดูตัวเลขหลักสิบ สาม เหมือนกัน อ้าว แล้วทีนี้เราจะเลือกอะไรล่ะ ให้นักเรียนมาดูตัวเลขที่หลักหน่วย ศูนย์ กับ ห้า อันไหนมีค่าน้อยครับ ศูนย์ แน่นอน เพราะฉะนั้น สามสิบ จึงมีค่าน้อยเป็นลำดับที่สอง ก็เลยได้ สามสิบ นะครับ ก็เอาไปแล้ว เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายไม่ต้องไปดูอะไรเลยครับ เหลือตัวเดียวมากที่สุดเราก็เติมไปข้างหลัง เพราะฉะนั้นเรียงจากน้อยไปหามากก็จะเป็น ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบห้า นั่นเองนะครับ น้อยไปหามากนะครับ ต่อไปนักเรียนลองมาดูข้อที่หนึ่งกันครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ให้นักเรียนดูตัวเลขที่กำหนดให้คือ เจ็ดสิบ ห้าสิบ หกสิบ อ่ะ นักเรียนดูตัวเลขหลักหน่วยเหมือนกันเลยครับ เลขศูนย์เหมือนกัน แต่นักเรียนจะเรียงตัวเลขอะไรขึ้นก่อนที่มีค่าน้อยนะครับ นักเรียนดูตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าหลักสิบ เจ็ด ห้า หก สาม ตัวนี้เลขอะไรมีค่าน้อยที่สุด เลขห้านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือเลขอะไรครับ ห้าสิบ นักเรียนก็เขียน ห้าสิบ ไปก่อน เอา ห้าสิบ เอาไปแล้วตัดทิ้งไป ต่อไปเหลือ เจ็ดสิบ กับ หกสิบ เจ็ด กับ หก อะไรน้อยครับ หก นั่นเอง หก น้อยกว่า เจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็คือ หกสิบ ตัดทิ้งไปครับ เหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายแล้วมากที่สุด เราก็เขียนไว้ข้างหลังนะครับ อันนี้ก็คือการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก ตัวที่มีค่าน้อยจะขึ้นต้นตัวแรกนะครับ ส่วนตัวที่มากที่สุดจะอยู่ข้างหลังนะครับ เห็นไหม มันจะไม่เหมือนกับตัวเลขที่เขากำหนดให้นะครับ มันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ต่อไปนักเรียนลองมาดูข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองเนี่ยตัวเลขที่กำหนดให้คือ เจ็ดสิบแปด เก้าสิบเอ็ด แปดสิบสี่ นักเรียนมาพิจารณาว่าตัวเลขที่จะขึ้นก่อนน้อยที่สุดคือตัวเลขอะไร นักเรียนพิจารณาหลักสิบของแต่ละจำนวนก็คือ เจ็ด เก้า แปด เจ็ด เก้า แปด ตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดคือเลขอะไรครับ เลขเจ็ดนะครับ นั่นก็คือ เจ็ดสิบแปด เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดเราก็เขียนขึ้นก่อนเลยครับ เมื่อเราได้เจ็ดสิบแปดเราตัดทิ้งเลยครับอ่าตัดทิ้งไปเหลือเก้าสิบเอ็ดกับแปดสิบสี่นักเรียนจะเลือกจำนวนไหนนักเรียนดูที่หลักสิบเหมือนเดิมเก้ากับแปดไหนน้อยครับ แปดน้อยกว่าเก้านั่นเองเพราะฉะนั้นจำนวนที่มีค่าน้อยเป็นลำดับที่สองก็คือแปดสิบสี่นั่นเองนะครับแปดสิบสี่ตัดทิ้งไป เหลือจำนวนเดียวแล้วครับก็คือเก้าสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นเก้าสิบเอ็ดไม่ต้องไปหาแล้วครับมันเป็นจำนวนที่มากที่สุดเขียนไว้ข้างหลังเลยครับเพราะฉะนั้นเรียงลำดับจาก น้อยไปหามากก็จะเป็นเจ็ดสิบแปด แปดสิบสี่ เก้าสิบเอ็ดแบบนี้นะครับบางคนนะครับนักเรียนไปเขียนเหมือนเดิมเลยไปเขียนจำนวนเจ็ดสิบแปด เก้าสิบเอ็ด แปดสิบสี่เหมือนเดิม อันนั้นมันไม่ใช่การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนต้องสังเกตดีๆว่าจำนวนเรียงจากน้อยไปหามากเป็นยังไงนะครับต่อไปลองดูข้อที่สามครับข้อที่สาม ห้าสิบสี่ สามสิบสี่ สี่สิบสี่จำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดนักเรียนคิดว่าเป็นจำนวนไหนครับ อาสังเกตได้ว่าหลักหน่วยมันจะเป็นสี่เหมือนกันหมดเลยตัวเลขที่อยู่ข้างหลังเลขสี่เหมือนกันแต่เราไม่สามารถสรุปได้ว่าเลขไหนมีค่าน้อยกว่ากันนักเรียนต้องมาดูที่หลักอะไรครับหลักสิบก็คือห้า สาม สี่ ห้า สาม สี่ตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือเลขอะไรครับเลขสามดังนั้นเราจะได้ว่าสามสิบสี่เนี่ยเป็นจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดเราก็เขียนไว้ก่อนเลยครับ สามสิบสี่ขึ้นก่อนนะครับน้อยที่สุดตัดทิ้งไปเลยครับเหลือสองจำนวนก็คือห้าสิบสี่กับสี่สิบสี่เราก็ดูหลักสิบเหมือนเดิมห้ากับสี่อันไหนน้อยครับ อ่าเลขสี่น้อยกว่าเลขห้านะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สี่สิบสี่เป็นจำนวนนับที่น้อยเป็นลำดับที่สองนะครับตัดทิ้งไป ก็จะเหลือห้าสิบสี่จำนวนเดียวซึ่งมีค่ามากที่สุดมันก็ต้องอยู่จำนวนสุดท้าย นะครับนี่ ก็จะสามารถเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ได้เป็นสามสิบสี่ สี่สิบสี่ ห้าสิบสี่นั่นเองนะครับนักเรียนมาดูข้อสุดท้ายข้อสี่ครับผมข้อสี่เนี่ยตัวเลขที่ครูกำหนดให้ก็คือสี่สิบห้า สี่สิบแปด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสามมีสี่จำนวนเพิ่มขึ้นมานะครับแต่สังเกตได้ว่าตัวเลขที่มันเหมือนกันเนี่ยก็คือมันอยู่ในหลักสิบเหมือนกันหมดเลยสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบเหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูตรงไหนถ้าตัวเลขหลักสิบมันเหมือนกันให้นักเรียนพิจารณาตัวเลขที่อยู่หลักหน่วย อ่าห้า แปด หนึ่ง สามตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดคือเลขอะไรครับเลขหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถสรุปได้ว่าสี่สิบเอ็ดเป็นจำนวนที่มีค่าเป็นยังไงที่สุดน้อยที่สุดก็ต้องเป็นจำนวนขึ้นก่อนนะครับสี่สิบเอ็ดตัดทิ้งไป เหลือสี่สิบห้า สี่สิบแปด สี่สิบสามนักเรียนคิดว่าจำนวนไหนน่าจะน้อยที่สุดครับ ก็ต้องเป็นอะไรครับสามอยู่แล้วนะครับสามมันน้อยกว่าห้าน้อยกว่าแปดเพราะฉะนั้นสี่สิบสามมันก็ต้องน้อยกว่าสี่สิบห้าแล้วก็สี่สิบแปดด้วยก็เขียนลงไปเลยครับสี่สิบสามตัดทิ้งไปครับเหลือสองจำนวนคือสี่สิบห้ากับสี่สิบแปดนักเรียนพิจารณาตรงหลักหน่วยก็คือห้ากับแปด ห้ามีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าแปดครับ น้อยกว่า เพราะฉะนั้นจำนวนถัดไปก็คือ สี่สิบห้า นั่นเองนะครับ เพราะว่า ห้า มันน้อยกว่า แปด เพราะฉะนั้น สี่สิบห้า ก็ต้องน้อยกว่า สี่สิบแปด ด้วย สี่สิบแปด เป็นจำนวนที่มากที่สุดก็เขียนไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับ นี่ก็คือการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากก็จะได้ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบห้า และก็ สี่สิบแปด เป็นยังไงล่ะครับ ให้นักเรียนไปลองฝึกทบทวนดูนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับ ถ้าตัวเลขที่มันเหมือนกัน ให้นักเรียนต้องพิจารณาหลักใดหลักหนึ่งก่อนนะครับ อาจจะพิจารณาที่หลักสิบก่อน แล้วค่อยไปดูที่หลักหน่วย ถ้าตัวเลขในหลักสิบเหมือนกัน ก็ให้นักเรียนดูที่หลักหน่วยนะครับ หลักไหนน้อยกว่ากัน ตัวไหนน้อยกว่ากัน ก็แสดงว่าตัวนั้นต้องขึ้นก่อนนะครับ เพราะค่อยเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะครับ ยังไงก็ให้นักเรียนไปฝึกทบทวนนะครับ ไปฝึกทำแบบฝึกหัด แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถย้อนกลับมาดูคลิปที่คุณ Kru Aek สอนได้นะครับ สำหรับวันนี้คุณ Kru Aek ต้องไปแล้ว สวัสดีครับ